ก็คือใช้มุกสีกัน อันนี้จะมีความรู้สึกลื่น เพราะว่ามันจะมีอันนึงแท้ อันนึงเทียมใช่ไหม แนะนำว่าให้ใช้เล็บก็ได้หรือว่าฟันก็ได้นะคะอ่ะลองใช้เล็บ เนี่ยขูดมันจะได้ยินเสียง แยกมุกแท้มุกเทียมใช่ไหมคะ แสดงว่าอันนี้มีมุกแท้กับมุกเทียมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค อ่ะเราจะมาดูนะคะสองเม็ดนี้มีมุกแท้กับมุกเทียม อย่างแรกเลยแบบง่ายๆนะคะ เขาจะให้เราอ่ะจับมุกนะคะ ทั้งสองเม็ด แล้วก็จะให้สัมผัสมุกแท้นะคะ มันจะมีความรู้สึกอุ่นขึ้นมา อ่ะถ้าสมมุติว่าสัมผัสจากความอุ่นนะ อันนี้นะคะจะรู้สึกอุ่น แต่ว่าอันนี้จะรู้สึก อย่างที่สองเลย ให้ดูเรื่องผิว อันนี้แนะนำให้ใช้กับมุกที่เรามีอยู่ ไม่แนะนำให้ไปทำที่ร้านนะคะ ก็คือใช้มุกสีกัน อันนี้จะมีความรู้สึกลื่น เพราะว่ามันจะมีอันนึงแท้ อันนึงเทียมใช่ไหม แนะนำว่าให้ใช้เล็บก็ได้ หรือว่าฟันก็ได้นะคะอ่ะลองใช้เล็บ เนี่ยขูดมันจะได้ยินเสียง ส่วนอันนี้เวลาขูดปุ๊บ มันจะลื่นไปเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าสองอย่างนะคะ ให้วิเคราะห์ก็คืออันนี้คือมุกแท้มุกเทียม สุดท้ายที่ให้วิเคราะห์นะคะ จริงๆแล้วเขาจะให้วิเคราะห์มุกที่ยังไม่ได้ฝังมา แกนที่อยู่ข้างในนะคะ ที่เจาะรู ส่วนพวกลูกปัดหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่มีแกน ก็คือวิธีการดูแกน ถ้าสมมติว่าเป็นมุกแท้ตัวแกนนะคะ มันจะไม่มีรอยเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยสรุปได้ว่าสีนี้นะคะจะเป็นสีที่แบบว่ามีความนวล สีแบบนี้นะ จะเป็นมุกแท้ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นมุกเทียม ซึ่งจริงๆแล้วแยกแค่ความวาวไม่ได้ เพราะว่าบางทีมุกเทียมเขาก็จะเอาไปแบบเขาเรียกว่าไปเคลือบตัวมุกได้เหมือนกัน นี่คือมุกแท้ สรุปว่าถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ โอเค และเดี๋ยวจะเอาความรู้ดีๆนะคะ ในการแยกมุกแท้มุกเทียมชนิดของมุกต่างๆนะคะ มาให้ทุกคนฟังกันเรื่อยๆค่ะ